มาฮอดเถียงสาววันแล้วพี่น้องเนาะ เลือกกุ้งไปแล้วล่ะ กุ้งก็เลือกแล้วแล้ว สบายดีจ้า สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนสบายดีตอนเที่ยง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหวานชื่นเด้อพี่น้อง เอากุ้งมาก้อยเนาะ อยู่เถียงสาววันพี่ละมา เที่ยงเลยบ่จักเนาะตอนนี้จักโมงแล้วลูก กี่โมงแล้ว สิบสองแล้วบ่จัก
ไป ยังทันได้เห็ด
สิแกงเขียดบ่นี่นะ
จ้า
อืม เขียดคาคำ
สบายดีพี่น้องเขียดไปง่ายเหอะมื้อนั้นก็ไปคูด ชม
ทางบ้านน่ะก็เขาหาขวดจกคุมหาไงเหิบ
งามบ่ได้เขียดกระทำ
ก็พอได้อยู่ได้หาเขียดนะน้อยอหลีปีนี้นะ
มีแต่เขียดหมูเนาะ
เขียดโม <laughs> ตัวน้อยกว่าเขียดขาคำ
ไปมันง่ายบ่ได้เฮิง สอนเขียดกระทำ
อืม กบใหญ่
ขุดเนี่ยกบใหญ่ไปขุดสองเถานี่
สะอ่อนอันห้องอารวยมื้อวานนี่นะเนาะ กับอำมาลาน่ะ
โอ้ยจักแหลกกายมากมือนะกับปลียืดข้อช่องแล้วว่าเขาเข่าน้องแล้วก็เลยบอกเขา
ไปสวดอีกบ่ซุมื้อแลงว่าบ่ทันได้สวดเลย อันนี้มันใส่ไว้นี่ก่อน
คือกุ้งของเราพี่น้องมันตายจนว่าคาว ก้อยแบบใดก้อยแบบตำหรืออั่น
ก้อยแล้วก็ขัวให้
ก็เป็นตัวนี่แหละมันตัวน้อย
ก้อยเป็นโต
ขัวแล้ว
ๆก้อยแล้วก็ขัวมาก้อยไหม
ขัวผักหอมพะยางอยู่ในตู้นะ ขัวผักหอม ให้มันสุกแล้ว
มันมีน้ำได้เย็นน้ำออกก่อน
บ่เอาก้อนกระปุกเอาก้อนนะ
อ้าวก้อยเลย
กรอกอันนี้ในตู้เย็นนะนะประกอบเอาออกมา ผักหอมพะยางอยู่ออกจาก
หน่อย
ตำข้าวเบื่ออั่นแกงเขียดก่อนบ่
ตำถาเราหัวมึงยังทันสวยเด็ตำให้เราสุด
ไผสิก้อย
นั่นแหละ มึงก่อย
คิดว่าอยากก้อยกินเอง
หยับบ่ได้จะกินได้หรือบ่
กุ้งมันก็บ่ได้แข็งปานนั้น
ดักขนาดเงื่อนกับโอ้
แต่มันดักของทิพย์รับเงินเหรอนะ
ใส่เบิดซะยังหมัดเดียวนะ
เฮ็ดกินยามได้เขาก็ฮู้จักไอ้เสียงโคกเสียงสะ
หามาแล้วก็ให้ก้อยสู่กินพร้อม ให้นางเฮ็ดซะ
บ่เคยเฮ็ด
สบายดีเด้อทุกคน
บ่เคยเฮ็ดสู่นางกินจักเทื่อ
อืมมันเฮ็ดสู่แต่ผัวมันกิน
มื้อนี้แหละสิได้ซีมเฮ้อเผ็ดอยู่บ่พริกนี่
เผ็ดเผ็ดแห้งอยู่ใดเนาะแมวเผ็ดนี่
ฮะไปทำไปโรงเรียน
อยู่เฮือนลูกบ่ได้ไปไง
มันมาบ่ฮู้ว่ามันไปอีกบ่เพราะมัน มันในครูมันให้เขียนอิหยังสักอย่าง แล้วมันเอามาให้แม่มันเขียน
บ่แม่นเขาเซ็งบ่
ให้เขียนชื่อนามสกุลจัก
เก่งว่านี่ก็มาก่อนหมู่เพราะว่าเพิ่นเก่ง เพิ่นเก่งก่อนหมู่หรือเพิ่นมาก่อนหมู่ว่านี่
เขาเซ็งน่ะอันข้าวสาร
ก้อยกุ้งใส่มะกอกก็เข้ากันดีเดะล่ะ
เนาะอือไคกว่าใส่มะนาวมันหอม
มันก็คนละแบบได้อยู่ คันยามบ่มีมะกอกก็ใส่มะนาวก็หอมไปอีกแบบหนึ่งเนาะ
เนี่ยมาขอคือว่ามาขอ
แต่ว่าอันนี้รู้สึกว่ามันสินัวนัวแล้วมันก็แบบหวานหวาน กินยามใดก็บ่เปิดแล้วก็บ่อิ่มพร้อมก้อยกุ้งน่ะเนาะ
มะกอกในเรือนจักหล่นหรือบ่ว่าสิลองเก็บใส่ตู้ไว้
หมกเกาะเก็บมาแต่คลองแต่ผู
เห็นอัน
อืมอันนั้นแหละปลาแดก
เห็นอาแต่นะเลาอันนั้นใดเลาอันตากแห้งไว้แล้วอะ
บ่ได้เฮ็ดไว้แช่น้ำบ่
อย่าเห็นตะไคร้
ก้อยแล้วจั่งขัวพี่น้องก้อยแบบเป็นโตเนาะบ่ได้อันนั้นบ่ได้ก้อยแบบตำ
มันกุ้งน้อยอยู่พอดีคั่วคันโตใหญ่จักหน่อยเราก็ตำแต่คันเขาสิกินดิบนำก็ต้องตำ
อื้อก็หลายเติบ
หอมก็อยู่สวนพู้นเก็บมาก็บ่เบิด
อือ
ลงไปเมื่อกี้นี่บ่ได้เก็บซะนี่สิเก็บมาไว้มันสิหอมบ่หลาย
หอมอันนี้นะนี่แล้วแล้วพี่น้อง
ปลาแดก
ขัวบัดนี้
กินแบบสุกนี่
มะกอกมันคือแก่นใหญ่แท้
มะกอกร้อนบ่ค่อยมีเนื้อ
อือนี่แล้วแล้วพี่น้องสุกแล้ว
ใส่จานนี้ก็ได้
ตักมา
เกาะจะตัดมันอย่างนี้ละน้ำเจาะไปแล้วน้อย
อิหยังนะ
นี่ก็หลายเติบอยู่คิดว่ามันได้น้อยหนึ่งเบิ่งนี่คือยุบหนึ่ง
ชิมละ
อืม
พอดีบ่
อยากชิมมันดู
สงสัยบ่อยากเผ็ดไปจักบุเนาะ
อืมความเผ็ดน่ะบ่ปานใด
หอมหอม
อืมคายแต่อัน บีบขี้ปลาซิวเด้มันเลยบ่ขม พอดีอยู่
จางๆแล้ว
จางบ่
ชิม
เก็บไว้อีตู้ก่อน
แกงเขียดลงหม้อแล้วพี่น้องคายแต่อันมันบ่ยากเนาะแกงเขียด แป๊บเดียวก็แล้ว หอมแล้ว ยังบ่ทันแล้วนะหอมแล้ว
หอมยังเนาะหอมปลาแดก
<laughs>
<laughs> หอมปลาแดก
หอมปลาแดกกับข้าวเบื่อ
ใส่มักเล่น
บ่ได้มานี่จักแต่เฮิงปานใดวะ
อืมแต่ปีที่แล้วพู้นแหละ
แม่นบ่มา
อืมมาแต่ปีแล้ว
โอ้มันมาอยู่ สองสามสิบมั้ง
ว่างอันล่าสุดมาล่าสุดหว่างผูกแขนน่ะบ่จัก
อืมแต่ปีที่แล้วแหละนะ อืมปีใหม่แล้ว
อือ แต่ผูกแขนลูกเอื้อยลอย
เขียนก็ปีใหม่แบบ
ซี่น่ะมาเบิดสองบ่
แต่บวบอ่อนโอ้
อือยังอยู่มักบวบนะคะซื้อแหน่
บวบตัวแม่ มันเบิดแล้ว เล่มมันเข้าใส่แกงน้ำใหม่เด่นนี่เล่มมาอีกนี่
มันใหญ่นำบ่ทัน
อ่ะมันใหญ่บ่ทัน
พักข้างเดียว
ของเอากีน่ะ
บ่ได้ปลูกลายบ่ทั้งคอยทั้งเข้า
ของอีแม่
อ๋อ
กับบ่ทันได้เป็น ป้ามีแต่ผักเต็มหม้อวันนี้นะ เขามาซื้อเครื่องแกงน้ำใหม่วัน
อันหมากอันนั้นมันใส่ได้อยู่ซะดอกอันนั้นน่ะ ดอกหมากอันนั้น
โอ้ยก็ได้หั่นแหละมันบ่จะมีคนดอกแหละ
ได้เบิด
ทั้งดอกมะอื้อทั้งดอก สะกด
สิมาเบิ่งดอกไม้อีแม่จักสิมีหรือบ่
อืม คันโหดมันก็มีแหละเนาะ เด้อ
นี่
อืม
อ่อมเขียดใส่
บ่ใช่หลายดอก
ใส่เบิดคุแนวพี่น้องใส่เบิดคุผัก
เออมะเขือหมากอื้อ
อิหยังก็ผัก ผักแก่นขม
หมักบวบ
นี่ผักแก่นขม แล้วก็ผักชีลาว หอมบั่ว
หอม สิขมๆจักหน่อยแซ่บ
อีพ่อคันแกงนั้นแล้วให้ใส่หลายๆกับบักบัด
โอ้ยใส่หลายเลยพิษกันอันนี้นะ
ผักดังขม บักบัดน่ะรูดกินอันผักดังขมน่ะโอ้
แล้วมันขม เออมันก็มากเนาะ
อือ บัดแกงปลาข่อผัดอีพ่อผัดใส่ บัดลูกผัดบ่อยากให้ใส่เด้อบัดนี้แกงปลาข่อผัดบ่มัก
แซ่บได้แกงปลาใส่ผักดังขมก็ มันบ่ได้ขมจัดคืออยู่คลองพากันยิน
อือ
เอา
ผักด่างขมคองน่ะเนาะ ใส่ด่างหนึ่งใหญ่ๆน่ะ โอ้ย
โอ้ยมันขมแห้งตัวนะ
อันน่ะ เขาอันอีแม่เฒ่าชวนอัน ไปงมหอยอยู่บ้านสงคอน
ลม โอ้
หอยเล็บม้า น้ำมันกำลังลงว่าซั้นเขางมได้ได้หากมันยังหนาว
อืม
ฟังเบิ่งมันเซาหนาว
เอาเห็นเขามาขายมื้อน่ะจะเขามัดของเขามาแต่ไสละมื้อ
มันกินแซ่บบ่ของอันเซกับของอันของมันต่างกันบ่
จากของเซน่ะมันสิเปลือกบางกว่า ของคองน่ะมันเปลือกหนา
อยู่ของนั้นหน่อยน้อยๆหนึ่งปีที่เราไปงมอ่ะ
อือ
มันบ่มีใหญ่
พากิน
อยู่ปากช่องน่ะโลซาวห้าพัน
เราก็ได้เปื่อย
หากคันอันเราบ่ไปงมก็ไปสั่งเขานะ
อ่า
คือว่าเขาขายอันเป็นถ้วยถ้วยละห้าพันสิบพัน
ตามบ้านเขาน่ะ
อื้อ
เออเขามาขายตลาดก็บ่ได้แพงนะมาคอยน่ะ
โลซาวห้าพันอยู่ปากช่อง
ไปหาเองให้ไปใส่สิ
มันก็แบบอัน
ไปแล้วแล้วมีผู้พาไป
กุ้ง คือกุ้งนี่ก็เขาหาบขายยามมื้อเช้า
เออกุ้งนั่น
ถ้วยละห้าพันห้าพัน
เขาเฮ็ดเอาได้เอาอะ
อื้อ จักเขาก็สิใส่ตุ้มใส่หยัง อื้ออื้อโอเค
ไปนอนอยู่พุ่น
เนาะคือเห็นอยู่เซหั้นนะเขาไปใส่นะ
ไปเบิ่งวิธีการใส่ซี
พออีปิ่นเอามาหั้นนะเขาใส่
อือ
แล้วก็ไปหา
รอบนะ
ไป
ใส่อัน
ไปกับแม่เฒ่าคงนั่นแหละ
ย่อจนบ่อยากขึ้น
ไปหากุ้งหาหอย
บ้านเขาแบบ คือปูปลานี่ก็เขาเฮ็ดเป็นฮ้อยเป็นฮ้อย ยามมื้อเช้าได้เลาะขายฮ้อยละห้าพันห้าพัน หือ
อยู่เฮือนพุ่นแหล้วลูก
อือไปส่องเบิ่งดูลูก ไปส่องเบิ่งดู
ไปไหนไปส่องหา
แบบ แบบแมงอีนั่นเด้ อื้อ ยามแมงอีจั่งไปเอาเนาะ แมงจักจั่นเขียว
เดือนหกถูกบ่
อือ
เขาไปหาเห็ดพลอยเนาะ
จื่อไว้ปีแล้วนี่บ่รู้เว้ย
เออเพชร เอาอีหม่องมันเอามาขายเห็นติเขาเช่ามาน่ะเป็นกระสอบ
นั่นแหละปีแล้วนี่บ่รู้
เขาไปหับมาขายเนาะ
อือ ปีนี้รู้แล้วมีพี่น้องอยู่หั้น
ไปหาซื้อแล้วก็มาขายตามบ้านเราโอ้ยได้ทั้งสองอย่างเดียวสองทาง
อือ อืม
ปลาตัวคือแซ่บเลย
ป๊าโธ่ เต็มหม้อว่าบ่หลายเดี๋ยวนี้เนาะ
อืมแซ่บขนาดเติมเกลือก็น้อยหนึ่ง
ขนมแบบ
ได้กินก็รู้แล้วพี่น้องว่าแซ่บ
หอม
เขียดข่าคาม
หอมผักชีผักอีตูไหม
ป่นเขียดข่าคามกินกับผักกะเดา
โอ้ยว่าสิป่นละมื้อนั้นมื้อนี้เลยบ่ได้ป่นแกงซะ
ไปงัดไหม
อืมงัดนั้น
งัดคันมันอยู่ใครแล้วบ่ดงไป
นานาไปเช้าๆบ่ไปแต่เช้าน่ะมันอยู่มันโหอยู่ได
อืม
คือพัดอยากไปนกแล้วนะ
โอ้ยบ่ไหวดอกโจมก้อนขี้ดินก็บ่ได้
มันต้องไปหลายคนมันยังบ่เป็นตาย้าน
ย้านอิหยัง
อยากไปเดะ
สวยจับ
ไปย่อขี้ดินบ่ได้มันบ่ได้ย้าน
มันลมแห้งๆแล้วมันแบบว่าอยู่ตามช่อง
มันอยู่ในป่าไกลไกลเนาะ
มันบ่เป็นตาอยู่
มันลมแล้วมันเย็นเดะยามนี้เราบ่กล้าเข้า
มันเปรี้ยวบ่
เออ
ป่า
ใกล้ป่าซ่า
เอิ้นหาไผก็บ่ได้ยินนะ
มันลมแล้วมัน
บ่ได้มีคนอยู่ใกล้
อ่าไผสิสิเอิ้นหาไผสิได้ยินซั่น
มันต้องไปหลายๆคน
อือ
กินข้าว อืมแซ่บขนาด
ตั๊กแตน ตั๊กแตนสิไปเยื้องมื้อใดบอกแหน่เด้อ เราก็อยากไป
โอ้ยจักมือใดตะกี้ว่าจะไปมันขึ้นหนาวลมแห้งกระดอก
ลงคืนมื้อซืนนี่นะเนาะ เราว่าโอ้ มันกำลังร้อนกำลังสงัด มาตื่นเช้ามาเพราะว่าลมเทิ่นเทิ่นคือเก่า เราก็สงัดมื้อเดียว
ลงหัวใส่อีกนะแม่
จังหวัดสวอนที่ไปประจำแมลง
ทั้งบ้านเขาเขายังแหละ
จักบ่รู้
เขาสิเช้าเขาเข้าไปคุมือของเขาอยู่ตอนแรง
บ่ได้เมือบ้านแต่เหิง
เขาไปแถวหัวบาน
ก็แต่พู้นแหล้วแต่มากินปลาพู้นแหละ
ดอนชีเมืองนะ เขาไปคุมือคือกัน
เขาอยากไปทางบ้าน
เขาเอาเบิดคือกัน
เราน่ะคิดว่าทางนี้น่ะสิไคกว่าทางบ้าน เพราะว่าทางบ้านน่ะเขาไปเป็นรถไถแต่ละมื้อนะ
และแล้วบ่ซุมนั้นคันได้ภาคบ่ ภาคพอ
ใครก็ยันเข้าหาบอกค่ะพวกอยู่หน้าเนี่ยเข้าหาแปะเลย
ป้าด
แม่นบ่ ไผก็ว่าไผ
ตีงดาวเบาะน้อยก็ได้
อือ
น้อยไรก็พี่สิอยากเอา
โอ๊ย นี่พี่น้อง
สวยใหญ่ ใหญ่ใหญ่
อ่อมเขียด
เฮ็ดช่องสวยแล้วนะเอาช่องสวย
แนวกินแล้วแล้วพี่น้อง อั่น ท่าผู้เฮ็ดเวียก เขาเจ้า อั่น กำลังเทเนาะ
นั่งลายอยู่แบบ
นี่เราก็สิเอาสุดนี่ตั่ว
มีกระบะปุเราเนาะ
เพราะเขาเจ้าก่อยปูนแล้ว อั่น ทางนั้นก็ปูนมันสิกระแด้ง เนี่ยพอดี อั่น ได้ซองอันนั้นแล้วก่อยได้ซองอันนั้นพอดีบ่จักเนาะ ซองห้องนะ
แต่ถ้ามันจะตักมันยังถูกได้ เขาอื่นเขาจะแก้ได้ ไม่
อ๋อ เรา เราคิดว่าอาม่าได้แล้ว บ่แล้วพ่อใหญ่ไข่ อือ พอดีเต็มซองห้องเลย อืม เสียแต่ยังบ่ทันมีเขียดน้อยเนาะ
มีแล้วมื้อนั้นก็แกง แล้วเขียดก็ข้ามมันจุงไว้มื้อน่ะไปหาขุดแล้วมันได้แต่เขียดโม่
ไปหานี่ดื้อเยือง
มื้อไปไงเหอะทั้งเขียดน้อยทั้งเขียดโม่
อืม ปีนี้นานร้อนอีหลี ปีแล้วนี่ส่ำนี้ได้เยืองเขียดน้อยเนาะ
อืมหาสร้าง ยังบ่แล้วบ่ได้กินจักเทื่อ
พอดีแล้วมันจั่งเย็น
เย็นไรก็ว่าบ่แซ่บอีกมันลม
นี่ล่ะพี่น้อง กินข้าวบัดนี้เนาะ
อาหารตอนบ่ายมันแม่นบ่ายแล้ว
บ่ายแล้ว เพื่อกินแล้วสองโมง
เราบ่ได้เฮ็ดหยังทำไว้
ค่ำบัดนี้
ไว้
กลับมากินข้าวอีกแล้วบัดนี้
เขาหัวเขาสวนอีกเออวนเฮ็ดกินแรงอีกแล้วเพราะว่า
โอ้ย กินแต่
<laughs> โอเคจ้ะทุกคนเนาะ คลิปนี้ก็คือสิได้ขออนุญาตลาแล้วเนาะ ขอบใจเบิดสู่คู่สู่คนที่ติดตาม แล้วก็ฝากติดตามฝากเบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าไปแล้วสบายดีจ้า
สบายดีจ้า